สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของพระเถระองค์สำคัญรูปหนึ่งในพุทธศาสนานะครับ ท่านพระปิณโฑลภารทวาชะ
ค่ะ ท่านมีประวัติที่น่าสนใจมากจริงๆค่ะ ตั้งแต่อดีตชาติเลยทีเดียว
ใช่ครับ เราจะมาสำรวจกันว่า ท่านเป็นใครมาจากไหน มีเหตุการณ์สำคัญอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วเราเรียนรู้อะไรจากเรื่องราวของท่านได้บ้างนะครับ
ค่ะ เป้าหมายก็คืออยากจะทำความเข้าใจชีวิตท่าน การบรรลุธรรม แล้วก็ความสำคัญของท่านในพระพุทธศาสนาค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันที่อดีตชาติของท่านก่อนเลยไหมครับ เห็นว่าน่าทึ่งมาก
ได้เลยค่ะ เรื่องนี้ต้องย้อนไปไกลถึงสมัยพระปทุมุตตรพุทธเจ้าโน่นเลยนะคะ ตอนนั้นท่านเกิดเป็นพญาราชสีห์ค่ะ อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์
เป็นราชสีห์เหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้ววันหนึ่งเนี่ยท่านไปเจอพระพุทธเจ้ากำลังเข้าฌานสมาบัติอยู่ในถ้ำก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธามากๆเลยนะคะ
ครับ แล้วทำยังไงต่อครับ
ท่านก็ไปคาบดอกไม้ป่าสวยๆมาโปรยบูชาพระพุทธองค์ แล้วก็นะคะเฝ้าอารักขาอยู่หน้าถ้ำนั่นแหละตลอด 7 วัน 7 คืนเลย
โห เฝ้าถึง 7 วันเลย
ค่ะ ที่สำคัญกว่านั้นคือ ท่านบรรลุสีหนาทหรือก็คือคำรามนี่แหละค่ะ วันละ 3 ครั้งเลยนะคะ
คำรามทำไมครับ
ก็เพื่อแสดงพลังประกาศศักดาว่าบริเวณนี้มีเจ้าป่าคุ้มครองอยู่นะ สัตว์ร้ายอื่นจะได้ไม่กล้าเข้ามารบกวนพระพุทธองค์ค่ะ ซึ่งการบรรลุสีหนาทครั้งนั้นนะคะ มันส่งผลมาถึงคุณสมบัติเด่นของท่านในชาติสุดท้ายด้วยนะคะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วพระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องนี้ไหมครับ
ทราบสิคะ พอพระองค์ออกจากสมาบัติแล้วก็ทรงพยากรณ์ไว้เลยค่ะว่า ราชสีห์ตัวนี้เนี่ยด้วยบุญกุศลที่ทำไว้ ทั้งบูชาทั้งปกป้อง ในอนาคตจะได้ไปเกิดเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าองค์ต่อไป คือพระโคดมพุทธเจ้า แล้วก็จะบรรลุนิพพานด้วยค่ะ
อัศจรรย์จริง ๆ ครับ จากราชสีห์ผู้ปกป้องพระพุทธเจ้า สู่การพยากรณ์ว่าจะได้เป็นพระอรหันต์
ใช่ค่ะ ทีนี้ข้ามเวลามาเลยนะคะ มาถึงยุคพระสมณะโคดมพุทธเจ้าของเรา ท่านก็มาเกิดตามคำพยากรณ์ค่ะ เกิดเป็นลูกชายของพราหมณ์ปุโรหิต ชื่อว่าภารทวาชะ
ครับ เรียนเก่งด้วยใช่ไหมครับ เห็นว่าจบไตรเพทเลย
ใช่ค่ะ เรียนเก่งมาก แต่มีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งคือท่านเป็นคนกินจุมากค่ะ จะเรียกว่าตะกละก็ได้มั้งคะ
กินจุขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ขนาดที่ว่าลูกศิษย์ที่มาเรียนด้วยทนไม่ไหวหนีไปหมดเลยค่ะ ชีวิตท่านก็เลยลำบากต้องเร่ร่อนไปอาศัยคนอื่นเขากินนะคะ
เอาเป็นอย่างนั้นไป แล้วมาบวชได้ยังไงครับ
คือท่านเห็นว่าโอ้โหพระพุทธศาสนานี่เจริญรุ่งเรืองจังเลย มีคนนับถือเยอะแยะถวายอาหารของใช้ลาภสักการะมากมาย ท่านก็เลยคิดว่า เอ๊ะถ้าเราไปบวชบ้างก็น่าจะมีข้าวกินไม่อดอยากนะ
อ๋อ ตอนแรกคือบวชเพราะเรื่องปากท้องเป็นหลักเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ ก็เลยได้ชื่อฉายาเพิ่มมาว่า ปิ่นโทละ ที่แปลว่าผู้แสวงหาก้อนข้าว พอมารวมกับชื่อตระกูลก็เลยเป็นปิณโฑลภารทวาชะอย่างที่เรารู้จักกันนี่แหละค่ะ
ครับ ช่วงแรก ๆ ก็คงยังฉันเยอะอยู่ตามนิสัยเดิม
ใช่ค่ะ พระพุทธเจ้าก็ทรงทราบนะคะ ก็เลยมีกุศโลบายเล็กน้อยเรื่องการใช้บาตรให้ใช้บาตรขนาดเล็กลงอะไรทำนองนั้น แต่ต่อมาท่านก็ปรับปรุงตัวเองได้ค่ะ ไม่ได้ติดอยู่แค่เรื่องอาหารอย่างเดียว
แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญสำคัญคืออะไรครับ ที่ทำให้ท่านหันมาสนใจการปฏิบัติธรรม อย่างจริงจัง
ก็คือการได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้านั่นแหละค่ะ พอได้ฟังแล้วเกิดความเข้าใจ เกิดศรัทธา แล้วก็ตั้งใจปฏิบัติอย่างจริง ๆ จังๆ เลยนะคะ ไม่นานท่านก็บรรลุอรหัตผล
บรรลุเป็นพระอรหันต์เลย
ใช่ค่ะ เป็นพระอรหันต์พร้อมด้วยอภิญญา6ด้วยนะคะ คือมีฤทธิ์มีหูทิพย์ตาทิพย์อะไรพวกนั้นนะคะ
ครับ และพอท่านบรรลุธรรมแล้ว เกิดอะไรขึ้นครับ เห็นว่ามีเรื่องน่าสนใจ
มีสิคะ คือพอท่านบรรลุธรรมปุ๊บเนี่ย ท่านไม่ได้อยู่เฉยๆนะคะ ท่านเดินไปตามวิหารต่างๆ เลยค่ะ แล้วก็ประกาศออกไปเสียงดังฟังชัดอย่างองอาจเลยว่า ผู้ใดมีความสงสัยในมรรคหรือผล จงถามเราเถิด
โอ้โห อันนี้เหมือนตอนเป็นราชสีห์เลยนะครับ ที่บรรลือสีนาฏ
ใช่เลยค่ะ เชื่อมโยงกันเลย เป็นการบรรลือสีนาฏอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นการประกาศความรู้แจ้งในธรรม แสดงความมั่นใจเต็มที่ว่าท่านรู้จริงแล้ว ใครสงสัยอะไรมาถามได้เลย
สุดยอดเลยครับ แล้วเหตุการณ์ที่ทำให้ท่านเป็นที่รู้จักมาก ๆ เลยก็คือ เรื่องบาตรไม้จันแดงใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เรื่องนี้ดังมาก คือมีเศรษฐีคนหนึ่งในเมืองราชคฤห์แกอยากจะรู้ว่ามีพระอรหันต์จริงๆไหม ก็เลยเอาบาตรที่ทำจากไม้จันแดง ซึ่งมีค่ามากหายาก ไปผูกแขวนไว้บนยอดเสาสูงๆเลยค่ะ
ครับ แล้วก็ประกาศท้าทาย
ใช่ค่ะ ประกาศว่าถ้ามีพระอรหันต์องค์ไหนมีฤทธิ์จริง ก็ให้เหาะขึ้นมาเอาบาตรใบนี้ไปได้เลย พวกครูเจ้าลัทธิทั้ง 6 ที่ว่าเก่งๆ ก็ไม่มีใครทำได้นะคะ ผ่านไป 6 วันก็ยังไม่มีใครเอาบาตรลงมาได้
แล้ววันที่ 7ล่ะครับ
วันที่ 7 เนี่ยแหละค่ะ พระมหาโมคคัลลานะเถระ ซึ่งท่านเป็นเอตทัคคะด้านมีฤทธิ์มาก ท่านเห็นเหตุการณ์นี้เข้า ก็เลยไปบอกพระปิณโฑลภารทวาชะ ว่าท่านน่ะมีฤทธิ์เหมือนกัน ทำไมไม่ไปเอาบาตรลงมาล่ะ
อ๋อ พระโมคคัลลานะเป็นคนแนะนำ
ค่ะ พระปิณโฑลภารทวาชะท่านก็เลยแสดงฤทธิ์เหาะขึ้นไปเลยค่ะ แล้วก็เอาบาตรใบนั้นลงมาได้สำเร็จ
คนคงฮือฮากันน่าดูนะครับ
แน่นอนค่ะ ชาวบ้านเห็นกับตาก็ตื่นเต้นศรัทธากันใหญ่เลย แต่เหมือนว่าเรื่องนี้จะไม่จบแค่นั้นใช่ไหม พอพระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องนี้ พระองค์กลับทรงตำหนิพระปิณโฑลภารทวาชะนะคะ
อ้าว ทำไมล่ะครับ ทั้งๆที่ทำให้คนศรัทธาได้นี่นา
คืออย่างนี้นะคะ พระพุทธเจ้าทรงชี้ว่า การแสดงฤทธิ์เพื่อแลกกับวัตถุสิ่งของแบบนี้มันไม่เหมาะสมค่ะ เหมือนเอาของสูงค่าคือธรรมะ ไปแลกกับ บาตรไม้ ซึ่งพระองค์เปรียบว่ามันเป็นเหมือนของไร้ค่า เหมือนซากศพเลยนะคะ ไม่ควรทำ
ครับ เข้าใจได้ครับ
แล้วพระองค์ก็รับสั่งให้เอาบาตรใบนั้นมาทุบทำลายซะ แล้วก็บดเป็นผง ใช้เป็นยาหยอดตาไป แล้วก็ทรงบัญญัติสิกขาบทเลยค่ะว่า ห้ามภิกษุแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ให้ชาวบ้านดูอีก และห้ามใช้บาตรที่ทำจากไม้ด้วยค่ะ
อ๋อ เป็นที่มาของสิกขาบทนี้เอง ประเด็นคือธรรมะควรสอนไม่ใช่เอาฤทธิ์มาแสดงเพื่อลาภสักการะ
ถูกต้องค่ะ หลักการคือแบบนั้นเลย
แต่ถึงแม้จะทรงตำหนิเรื่องการแสดงฤทธิ์เพื่อบาท แต่ก็มีเรื่องที่ทรงยกย่องท่านด้วยใช่ไหมครับ เกี่ยวกับการบรรลือสีหนาทนี่แหละ
ใช่ค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก คือพระองค์ทรงชี้แจงว่า ที่พระปิณโฑลภารทวาชากล้าบรรลือสิงหนาฏประกาศความรู้แจ้งในธรรมอย่างองอาจนั้น ไม่ใช่เพราะอยากโอ้อวด หรืออยากได้อะไรตอบแทน แต่มันเกิดจากคุณธรรมภายในที่สมบูรณ์พร้อมแล้วจริง ๆ
คุณธรรมภายในที่ว่าคืออะไรครับ
คืออินทรีย์3ประการค่ะ ได้แก่สตินทรีย์คือสติความระลึกรู้ตัว สมาธินทรีย์คือความมีจิตตั้งมั่น ไม่ฟุ้งซ่าน และปัญญินทรีย์คือปัญญาความเข้าใจในธรรมอย่างแจ่มแจ้ง เมื่อทั้ง3อย่างนี้มันบริบูรณ์เต็มที่แล้ว ความมั่นใจอย่างแท้จริงมันก็เกิดขึ้นเองค่ะ ท่านจึงกล้าประกาศออกไป
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือความกล้าประกาศธรรมมาจากความรู้จริง ไม่ใช่การแสดงออกภายนอก
ใช่ค่ะ โดยเหตุนี้พระพุทธเจ้าจึงทรงยกย่องท่านให้เป็นเอทัคคะ หรือผู้เป็นเลิศกว่าภิกษุอื่นในด้านผู้บรรลือสิงหนาฏค่ะ คือเป็นเลิศในการประกาศธรรมอย่างองอาจ มั่นคง เพราะเกิดจากปัญญาภายในจริงๆ
ชัดเจนเลยครับ นอกจากเรื่องนี้แล้ว ท่านยังมีบทบาทในการสอนธรรมให้กับคนอื่นด้วย อย่างกรณีพระเจ้าอุเทน ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีเรื่องเล่าว่า ครั้งหนึ่งท่านไปบิณฑบาตในเขตพระราชวังของพระเจ้าอุเทน ซึ่งตอนแรกเนี่ยพระเจ้าอุเทนไม่พอพระทัยนะคะ อาจจะเพราะเห็นท่านเป็นพระที่เคยมีประเด็นเรื่องแสดงฤทธิ์มาก่อนหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็เลย มีท่าทีกริ้วๆหน่อย
ครับ แล้วท่านทำยังไงครับ
ท่านก็ไม่ได้หวั่นไหวค่ะ กลับแสดงธรรมให้พระเจ้าอุเทนฟัง เป็นธรรมะที่ลึกซึ้งมาก เกี่ยวกับการควบคุมจิตใจ โดยเฉพาะเมื่อต้องเกี่ยวข้องกับสตรีเพศ
สอนว่ายังไงบ้างครับ
ท่านสอนว่าถ้าเจอสตรีที่อายุรุ่นราวคราวแม่ ก็ให้ตั้งจิตว่าเป็นแม่ เจอรุ่นพี่สาวน้องสาว ก็ให้ตั้งจิตว่าเป็นพี่สาวน้องสาว เจอรุ่นลูก ก็ให้ตั้งจิตว่าเป็นลูกสาว คือไม่ให้มองด้วยความกำหนัดยินดี แล้วก็สอนให้พิจารณาความไม่งามของร่างกาย หรืออสุภกรรมฐานนะคะ ให้เห็นว่าร่างกายนี้มันมีแต่ของไม่สะอาด ไม่น่าหลงไหล แล้วก็สอนเรื่องการสำรวมอินทรีย์ทั้ง6คือตา หู จมูก ลิ้น กายใจ ไม่ให้กิเลสมันเข้ามาครอบงำได้ง่ายๆ
เป็นคำสอนที่ตรงไปตรงมาและใช้ได้จริงมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ พอพระเจ้าอุเทนได้ฟังธรรมะจากพระปิณโฑลภารทวาชะ แล้วก็เกิดความเลื่อมใสมาก จากที่เคยโกรธก็หายโกรธเลย แล้วก็ประกาศตนเป็นอุบาสกขอถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิตเลยค่ะ
โอ้โห เรียกได้ว่าพลิกใจพระราชาได้ด้วยธรรมะจริง ๆ ครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นอีกบทบาทสำคัญของท่านนะคะ
พอฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้ว สรุปได้ว่าชีวิตของพระปิณโฑลภารทวาชะนี่มีการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งมากนะครับ จากพราหมณ์ที่เข้ามาบวชเพราะเห็นแก่เรื่องอาหารเป็นหลัก
ค่ะ แล้วก็พัฒนาตนเองด้วยการฟังธรรม ปฏิบัติธรรม จนกระทั่งบรรลุเป็นพระอรหันต์ มีความมั่นคงในธรรมอย่างแท้จริง
จนกล้าบรรลือสีหนาทประกาศธรรมอย่างองอาจ ซึ่งไม่ใช่ความโอ้อวด แต่เป็นความมั่นใจที่เกิดจากสติ สมาธิและปัญญาภายใน
ถูกต้องค่ะ ส่วนคำสอนของท่าน โดยเฉพาะเรื่องการสำรวมอินทรีย์ การพิจารณากาย ก็ยังเป็นแนวทางปฏิบัติที่สำคัญมากๆสำหรับพุทธศาสนิกชนมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะคะ
ใช่เลยครับ เรื่องราวของท่านเนี่ยให้ข้อคิดได้เยอะจริง
ค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าไม่ว่าจุดเริ่มต้นจะเป็นยังไง ถ้ามีความตั้งใจจริงในการปฏิบัติ ก็สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ไปสู่เป้าหมายสูงสุดได้
ๆ ครับ และความมั่นใจที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการแสดงออกภายนอก หรือการมีฤทธิ์เดชอะไร แต่อยู่ที่การฝึกฝนพัฒนาคุณธรรมภายใน คือสติ สมาธิปัญญา ให้สมบูรณ์พร้อม
ทีนี้ก็น่าคิดต่อนะคะว่าในชีวิตประจำวันของเราล่ะ ความมั่นใจที่เราแสดงออกต่างๆ นานาเนี่ย มันเป็นสีนาฏแบบพระปิณโฑลภารทวาชะ ที่มาจากความเข้าใจข้างในจริง ๆ หรือเป็นแค่เปลือกนอกที่เราสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรบางอย่าง
นั่นสิครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก ว่าเราจะฝึกฝนตัวเองให้มีอินทรีย์3คือสติ สมาธิปัญญาที่มั่นคง เพื่อสร้างความมั่นใจที่แท้จริงแบบนั้นได้อย่างไร อันนี้คงเป็นสิ่งที่แต่ละคนต้องนำกลับไปพิจารณาต่อยอดกันเองนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับเรื่องราวดีๆของพระปิณโฑลภารทวาชะนะครับ สวัสดีครับ
ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ